สวัสดีครับพบกับผมKruKhoอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับรองเท้า สามหกหนึ่ง ตระกูล Flame ซึ่งผมจะมาพูดถึงเจ้า สามหกหนึ่ง Flame สามจุดศูนย์ คู่นี้กันนะครับ แต่ว่าไหนๆก็ได้พูดถึง Flame สามจุดศูนย์ แล้วผมก็เลยจะทำมาเปรียบเทียบกันยกตระกูลเลยนะครับ ตั้งแต่นี่เลย Flame สองจุดศูนย์ ของผมเอง และ Flame สองจุดห้า ของคุณพ่อนะครับ จะมาดูกันว่าในแต่ generation เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับอ่าเริ่มก่อนเลย generation สองจุดศูนย์ และ สองจุดห้า เนี่ย จะบอกว่า สอง คู่นี้ครับ มันเป็นรองเท้าที่มันเป็นรองเท้า minor change คือ เห็นไหมครับ ชุดพื้นมันคือชุดพื้นชุดเดียวกันนะครับ แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของ upper ในตัว สองจุดศูนย์ จะเป็น upper เหมือนกับตัวของ Next Percent หนึ่งนะครับ คือจะเป็นผ้าแบบอ่าเหมือน Vapor Weave นะครับ เป็นพลาสติกพลาสติกอะนะครับ เหมือนที่เขาบอกกันว่าเป็นแบบอ่าแป้งแหนมเนืองนะครับ <laughs> ก็จะเป็นแบบแนวๆพลาสติกอย่างนั้นอ่าแล้วก็ สองจุดศูนย์ จะมีความหน้าแคบกว่าตัว สองจุดห้า นะครับ สองจุดศูนย์ จะมีความแคบกว่า ต่อมา สองจุดห้า สองจุดห้า จะเป็นผ้าเหมือนกับเจ้า Next Percent สอง ลายเดียวกันเลยนะครับ ลายเดียวกันเลยเป็น mesh นะครับ และ สองจุดห้า จะมีการเพิ่ม defect สองจุดห้า อีกจุดหนึ่งคือจะมีอ่าตัว heel pull tab ตรงนี้นะครับสำหรับดึงเพื่อจะใส่รองเท้าสวมใส่ได้ง่ายขึ้น แต่ก็คือตระกูล Flame เนี่ยผมสังเกตอย่างหนึ่งมันเป็นรองเท้าที่มันจะสวมใส่ค่อนข้างยากนิดนึง น่าจะเพราะว่ามันยังไงมันค่อนข้างกระชับมั้งก็คือเวลาสวมใส่ตั้งแต่ทุกรุ่นเลยนะครับ มันจะต้องคลายเชือกเยอะหน่อย ทีนี้หลายท่านสมัย สองจุดศูนย์ กับ สองจุดห้า ก็จะมีความชอบที่แตกต่างกัน คนเท้าเรียว อย่างผมผมจะชอบ สองจุดห้า และมันเบามากนะครับ คือในไซส์เดียวกันเนี่ย สองจุดศูนย์ จะเบากว่า สองจุดห้า อยู่ถึง ยี่สิบ กรัมนะครับ ในขณะที่ สองจุดห้า นั้นจะหนักกว่าประมาณ ยี่สิบ กรัม แต่จะมีข้อได้เปรียบคือมันจะเป็นรองเท้าที่มีหน้าค่อนข้างกว้าง กว้างเลยล่ะ เรียกว่าเป็น super shoe ที่หน้ากว้าง แทบจะที่สุดแล้วนะครับ ถ้าไม่นับ Altra Vanish Carbon นะครับ ถามว่าจุดติของเจ้า สองจุดศูนย์ และ สองจุดห้า มีไหม มี คือ สองจุดศูนย์ กับ สองจุดห้า ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่มันวิ่งแล้วมันรู้สึกค่อนข้างแห้งนิดนึงอะโฟมอะคืออธิบายยังไงนะครับ เวลาเราวิ่งใช่ป่ะ เวลาเราลงเท้าเรารู้สึกว่ามันเออ มันนุ่ม มันลงแบบปึ้ง มันเป็นนุ่มแน่นนะครับ แต่แรงส่งคืนมันน้อย เออ แรงส่งคืนผมว่ามันน้อยไปนิดนึงความเด้งอะนะครับ แรงส่งคืนของมันจะมาจากไหน มาจากแผ่นคาร์บอนนี่ จะเห็นว่ามีความแข็งอยู่ระดับนี้เลยนะครับ ซึ่ง สามจุดศูนย์ นะ จะเห็นปะว่า สามจุดศูนย์ มันงอง่ายกว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไป แล้วทีนี้เจ้า สองจุดศูนย์ เนี่ย กับ สองจุดห้า โฟมมันแห้งๆไปนิดนึง ผมสังเกตนะ ผมรู้สึกว่าโฟมมันแห้งๆนิดนึง แล้ว แผ่นคาร์บอนของมันนะครับ มันจะไม่ได้มีสุดปลายเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้มันไม่มีแผ่นคาร์บอนแล้ว ไม่ถึงแล้วนะครับ พอไม่ถึงเกิดอะไรขึ้น เวลาเราลงเท้าอ่ะ เวลาผมลง ผมลงหน้าตรงนี้ป่ะ แล้วก็ อ่า ปึ๊บ มาเงี้ย มันจังหวะเนี้ยมันจะ งึกนิดนึงนะครับ คือมันส่งไม่สุดนะครับ มัน ก็เลยคู่เนี้ย ส่วนใหญ่ผมจะใช้ในการวิ่ง easy มากกว่า ทั้งที่เป็นรองเท้าที่เบามากเลยนะครับ ในไซส์ผม สี่สิบห้า เนี่ย จะอยู่ที่เพียง สองร้อยยี่สิบเอ็ด กรัม น้ำหนักเบามากเลย แต่ก็เป็นรองเท้าที่ผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับ ก็ ก็เป็นรองเท้าที่ดีนะ ใช้วิ่ง easy วิ่ง pace แบบ ห้าครึ่ง หก หกครึ่ง อะไรเงี้ย ชิวๆ โซนหนึ่ง โซนสอง อะ โอเค สนุกคู่เนี้ยนะครับ นุ่มๆ เรื่อยๆ ไม่เล้ง ไม่ ไม่แบบ คาดคั้นเราอะนะครับ ทีนี้ สองจุดศูนย์ กับ สองจุดห้า เป็นรุ่นที่ อ่า เรียกได้ว่าสร้างความนิยมให้กับแบรนด์ สามหกหนึ่ง เป็นอย่างมาก เนื่องด้วยราคาครับ ราคาของเจ้าสองตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ สองพัน กลางๆ เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเป็น Super shoes ที่ราคาถูกมาก หลายท่านบอกว่า feel คล้าย Next Percent ผมก็ว่าคล้ายนะ แต่มันจะเป็นมิตรกว่าและใส่สบายกว่านะครับ จุดติอย่างหนึ่งที่หลายคนติมากๆเลยเกี่ยวกับเจ้าสองคู่นี้ก็คือนี่ เห็นส้นไหมครับ มุมส้นด้านนอกมันไม่ได้หุ้มเอาโซมาจนสุด มันจะทำให้มันเกิดการถลอกได้ง่ายนี่เห็นของพ่อผมเนี่ยจะชัดเจนเลย นี่ผมไม่ได้วิ่งลงส้นนะ แค่ขับรถอะเท้าขวาจะเห็นชัดเลยว่ามันจะเยอะนะ เท้าซ้ายจะเห็นว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่เลย เพราะว่าเท้าขวาขับรถนะครับ อ่าทีนี้ มันเอาโซไม่ได้หุ้ม เป็นปัญหาที่เขาก็ไม่ได้แก้ใน สองจุดห้า นะ สองจุดห้า เป็นชุดพื้นเดิมนะครับ และเอาโซเนี่ยตรงบริเวณส้นจะเห็นว่ามันไปไวค่อนข้างนิดนึงเหมือนกันนะ ของพ่อผมก็ใช้ประมาณสัก สองร้อยโล สามร้อยโลเนี่ยประมาณนี้ สองร้อย น่าจะสัก สองร้อย เท่านั้นนะ พ่อผมไม่ได้จับระยะไว้ จะเห็นว่าตรงเนี้ยเริ่มไปละ แต่ของผมผมลงหน้าเท้าก็จะไม่มี อาการสึก คู่นี้ผม หนึ่งร้อยห้าสิบ โลละ นะครับ มา เกริ่นไปซะยาวเลย มาพูดถึงเจ้า สามจุดศูนย์ กันดีกว่า สามจุดศูนย์ หลายท่านจะมีคำถามอยู่ในใจว่า ไม่ในใจหรอกก็มาถามผมก็มีนะ อ่า ครูครับมี สองจุดศูนย์ แล้ว มี สองจุดห้า แล้ว ผมควรซื้อ สามจุดศูนย์ ไหม ผมขอบอกเลย ซื้อ สั้นๆ ซื้อ ไม่ต้องคิดเยอะ เพราะอะไร เพราะว่าเจ้า Flame สามจุดศูนย์ มันต่างกับ สองจุดศูนย์ สองจุดห้า โดยสิ้นเชิงครับ ผมพูดงี้เลยนะ อ่า เริ่มที่โฟมก่อน <coughs> โฟม ความหนาผมว่ามันหนากว่าเดิมสักประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลนะ ไม่ได้หนากว่าเดิมเยอะมากนะครับ แต่ ผมว่ามันนุ่มขึ้นน่ะ เออ ผมก็งงๆ เพราะว่าหลายๆท่านบอกว่ามันแข็ง แต่หลายๆท่านก็บอกมันนุ่ม ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเสียงค่อนข้างแตกนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าส่วนตัวผม ผมว่านุ่ม ผมน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ แต่ว่าน้ำหนักเยอะจนกดจนโฟมนุ่มมันก็ไม่ใช่เนาะ อันเนี้ยอย่างเอามือบีบนะครับ โฟมตัวบน ของ สามจุดศูนย์ มันนุ่มมากๆเลยนะ นุ่มกว่าตัวบนของ สองจุดศูนย์ โฟมบนของ สองจุดศูนย์ เนี่ย ผมว่ามันเท่าๆกับโฟมล่างของ สอง ไอ้ของ สามจุดศูนย์ เลยอะ แล้วโฟมล่างของ สองจุดศูนย์ เนี่ย อันเนี้ยแข็งเลย แข็งกว่าเลย แบบชัดเจน แข็งกว่า สามจุดศูนย์ ทั้งสองชิ้นเลย แล้ว อ่า ยังไงดีอะ ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่า ตรงนี้ของ สามจุดศูนย์ เขามีการเว้านะครับ เขามีการเว้าลงไป การเว้าตรงนี้พอผมลงหน้าเท้าจะเห็นแล้วเนี่ยเนี่ยตรงจุดนี้เป็นผมจุดที่ผมลงนะ ตรงกลางจมูกเท้าเนี่ย เวลาลงปุ๊บจังหวะส่งอ่ะ เออแผ่นคาร์บอน ถ้าเกิดทุกท่านสังเกตแนวแผ่นคาร์บอนดีๆ จะเห็นว่า นี่เห็นปีกไหม มันงัดวืดขึ้นขึ้นขึ้นเป็นแนว V เลยนะ แผ่นองศาของแผ่นมันมีความ aggressive มากกว่าเจ้าตัว สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ มันจะเหมือนแผ่น S curve ธรรมดานะครับ แต่เจ้า สามจุดศูนย์ เนี่ย มันจะมีการหักมากกว่า แล้วมันมีการเจาะร่องที่แผ่นทำให้แผ่นมันมีการให้ตัวที่ง่ายขึ้น เห็นไหม เวลาลงปุ๊บ มันผลัก และไอ้ตรงนี้ทำให้งอง่ายขึ้น งอดีด มันมาก คือ ถ้าผมใส่คู่นี้ทีไรอะผมวิ่งต่ำกว่า ห้าจุดสอง ตลอดเลย เพชรต่ำกว่าเพชร ห้าจุดสอง ตลอดเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่ว่ามันมันดีมากเลย แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งที่เขาเปลี่ยนนะก็คือลิ้นรองเท้านะครับอ้อลิ้นรองเท้า สองจุดศูนย์ ผมวัดจริงที่ไซส์ สี่สิบห้า ยาว ยี่สิบแปดจุดเก้า เซนติเมตร ส่วน สามจุดศูนย์ จะยาวอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง เซนติเมตรนะครับ ยาวกว่าประมาณ สามมิลลิเมตร คือยาวกว่าไซส์มาตรฐาน สองมิลลิเมตรนะครับ ไม่ลดไซส์นะ ไม่ลดไซส์นะครับ อย่าลดไซส์คู่นี้ เพราะหน้ามัน <coughs> กว้างกว่า สองจุดศูนย์ นิดเดียว และไม่ได้กว้างขนาด สองจุดห้า นี่เห็นไหม ไม่ได้กว้างขนาด สองจุดห้า นะครับ มันกว้างกว่า สองจุดศูนย์ นิดเดียว <coughs> ขออภัย อ่า โฟมเนี่ยมัน อ่ะขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ GoPro ดับไปเอาสายชาร์จมาเสียบชาร์จละ อ่ะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องโฟม คือเจ้าโฟมของ <coughs> สามจุดศูนย์ เนี่ย มันมีความนุ่มเด้งมากกว่า สองจุดศูนย์ แบบรู้สึกได้เลย คือถ้าเกิดเราเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ โฟมชั้นล่างของ สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็นโฟมที่แข็งกว่าเนี่ย มันมีความนุ่มเท่ากับโฟมชั้นบนของ สองจุดศูนย์ เลยทีเดียว แล้วโฟมด้านบนของ สามจุดศูนย์ เนี่ย มันยิ่งนุ่มขึ้นไปอีก ผมจับแล้วผมรู้สึกคล้ายๆโฟม Zoom X นะ ความนุ่มอ่ะ ดูดิ ดู ดู เห็นไหมว่ามันยุบแบบนั้นได้เลยอ่ะ อืม นะครับ นี่ เดี๋ยวบีบให้ดู เห็นปะ ต้อง ต้องบีบท่าไหนถึงจะเห็น นี่จะเห็นว่ามันมีความนุ่มนะครับ แต่เวลาวิ่งจริงมันไม่ได้ยุบตัวเยอะนะ มันก็กำลังแบบกำลังสนุกอะ่ะ คือแล้วแผ่นคาร์บอนองศาของแผ่นที่มันเป็นตัว V อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราลงเท้ามันดีดส่งได้อย่างรวดเร็วมาก แล้ว upper เขามีการปรับเปลี่ยนใหม่ คือมันเป็นผ้า mesh นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นคนละลายกับเจ้าตัวของ สองจุดห้า แล้วถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่าลายมันค่อนข้างจะมีรูที่กว้างกว่าใหญ่กว่านะครับ กว้างกว่าใหญ่กว่าตัว สองจุดห้า นะครับ มันจะใส่สบายระบายอากาศดีมาก แล้วตัวลิ้นของรองเท้าเนี่ย โอเคนะ คือ มันเป็นเหมือน สองจุดห้า แหละ คือเป็นรูๆเหมือนกัน แต่แต่ไม่ใช่ลิ้นสิ ไอตัวรูร้อยเชือกอะผมว่ามันดีกว่า สองจุดศูนย์ ดีกว่ายังไง ดีกว่าตรงที่ว่า <coughs> องศาการเอียงของมันมันไม่ค่อยรัดเท้านะครับ น่าจะเป็นเพราะการเฉียงที่มันถูกมุมด้วยแหละ อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ผม happy กับการแบบเฉียงหลบมุมของเชือกรองเท้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัว heel pull tab ใน สองจุดห้า เนี่ยจะโดนถอดออกไปละนะครับ จะไม่มีละในตัวนี้จะเป็นเหมือน สองจุดศูนย์ ซึ่งเป็นแง่งติ่งๆอย่างเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆผมไม่ชอบมันเลยเพราะว่ามันเลอะง่ายนะครับ ความรู้สึกในการวิ่งของคู่นี้ ผมว่ามันมันนุ่ม นุ่มกว่า Xtep หนึ่งหกศูนย์ X ห้าจุดศูนย์ Champion นิดนึงโอ้ยผมจะโดนแฟน Xtep ว่าไปเนี่ย แต่ว่าแต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ผมรู้สึกคู่นี้มันเด้งกว่า คือ Xtep อ่ะมันจะรู้สึกแบนนะครับ เวลาใส่ตัว ห้าจุดศูนย์ Champion นะนะ ใส่แล้วมันจะรู้สึกแบนคล้ายๆใส่ทาคุมิเซน แต่คู่เนี้ยมันไม่แบนครับ มันมันรู้สึกถึงองศา Meta Rocker ได้ทันทีที่เราใส่เลย มันเป็นความรู้สึกที่หน้าหักจึ๊กนิดนึงทำชวนนึกถึง Next Percent แต่ก็มัน smooth กว่า Next Percent Next Percent มันจะหักแบบหัก หักเลยอะแต่ตัวนี้มันจะมีความไหลความ smooth แล้วเวลาวิ่งเนี่ยไอตัวดอกยางตัวเนี้ยนะครับ นี่ดูดิโคตรทนนะครับ ดอกยางตัวเนี้ย มันให้การยึดเกาะที่ยอดเยี่ยม เออ นี่จะให้ดูว่าแผ่นเนี่ยมันมาถึงปลายแล้วนะ รอบเนี้ยนี่กับ สองจุดศูนย์ ไม่ถึงปลายนะครับ สองจุดศูนย์ ไม่ถึงปลายนะ สองจุดห้า ก็ไม่ถึงปลายนะครับ แต่ สามจุดศูนย์ แผ่นถึงปลายเท้าเลยตรงเนี้ยคือผมบอกเลยว่า สายไหลแบบผมเนี่ยลงหน้าเท้าสายปั่นรอบขาเนี่ยจะ happy มากๆนะครับ รอบขาจะทำได้จัดดีมากๆ แล้วไอ้การที่เขาเจาะรูเนี่ย เออ ผมว่าผมเข้าใจละที่ที่เขาบอกว่ารองเท้ามันจะมีการเจาะรูตรงนี้ตั้งแต่ New Balance เอส ซี Elite หรือว่า เอส ซี Trainer นะครับที่มีการเจาะรูอะที่เขาบอกมันจะช่วยให้โฟมมีการยุบตัวได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย แต่คือตอนตอนผมใส่คู่นี้ผมไม่รู้สึกเพราะอะไร เพราะว่ามันเจาะที่กลางลงมาส้นใช่ไหมแต่ผมวิ่งลงหน้ามันเลยไม่ค่อยรู้สึก แต่เจ้าตัวเนี้ยกับเจ้า Xtep ห้าจุดศูนย์ Champion เป็นตัวที่ทำให้ผมรู้สึกจริงๆว่าเออการเจาะรูที่โฟมมันมีประโยชน์ มันช่วยให้โฟมมันยุบตัวได้ และยุบตัวได้เหมือนที่ผมบอกใน Xtep เลย การมีปีกอย่างเงี้ยนะครับ มันช่วยให้เวลาเราวิ่งไปแล้ว มันเกิดการยุบตัว มันยุบ แล้วมันเจอแผ่นเบรกปุ๊บ แล้วมันดีดเด้งคืนทันที และไอ้ปีกตัวเนี้ยมีประโยชน์มากๆกับการวิ่ง คือเวลาเราวิ่งนะครับ ถ้าเกิดเราวิ่งค่อนข้างเร็ว เราจะลงเอียงอย่างนี้ก่อนนิดนึงปุ๊บ พอเราลงโฟมยุบไปเจอปีกคาร์บอน มันจะหักกลับเราลงมา แล้วเข้าลูปจังหวะนี้ที่ตัวนี้จะงอแล้วพุ่ง คือมันเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อการวิ่งเร็วจริงๆนะคู่นี้ แต่ถามว่าวิ่งช้าวิ่งได้ไหม ได้วิ่ง pace หกวิ่งได้นะครับ คือ อย่างที่ผมบอกคือโฟมมันค่อนข้างนุ่มอ่ะ ไม่ใช่นุ่มแบบนุ่มเด้งเหมือน Apex Beat Swift คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่า character ของรองเท้า สามหกหนึ่ง ไม่ใช่รองเท้าที่โฟมนุ่มมากๆ และเด้งมากๆ แต่เป็นนุ่มแน่นและมีความดีดดีดนะ ย้ำว่าดีดและเด้ง เด้งจะตามมาสุดท้าย นุ่มแน่นคือไม่นุ่มแล้วยุบตัวเยอะมันจะนุ่มกำลังดี คือไม่ให้เรารู้สึกสะเทือน คือท่านใดตอนนี้ที่ถ้าเกิดท่านที่เคยใส่ Future Furious นะครับ แล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะรองเท้าอะไรโคตรแข็งเลยใส่ลำบากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ขอให้ท่านลืมเจ้า Future ไปก่อน เพราะว่า Flame สามมันนุ่มกว่ามาก มันเป็นรองเท้าที่เข้าเท้าผมมากเลย แต่ทำไมผมถึงไม่ได้ยกตำแหน่ง Best of the Year ให้มัน ทำไมผมถึงยกให้ Apex Beat Swift เพราะว่า Apex Beat Swift มันโกงกว่า อ่า พูดอย่างนี้เริ่มเริ่มสงสัยแล้วว่าโกงกว่ายังไง โกงกว่าคือรองเท้าทั้งสองคู่นี้เป็นรองเท้าที่วิ่งเร็วทั้งคู่ แต่คู่นี้วิ่งเร็วแล้วเรารู้สึกว่าเรากำลังวิ่งเร็วอยู่ แต่ Swift วิ่งเร็วแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเรากำลังวิ่งเร็ว คือมันค่อนข้างจะสบายนะครับ ผมเลยยกให้ตัวนั้นเพราะว่าในความเร็วเท่ากันตัวนั้นนะมันสบายกว่า ตัวนี้มันจะมีความรู้สึกว่าเออเรากำลังเร่งเครื่องอยู่ตลอดเวลา ถ้าเปรียบเทียบอะเมื่อวานที่ถ่ายคลิปใช่ป่ะผมบอกว่า เอ พี พี เหมือนเราขับ Camry สองจุดห้า Hybrid ใช่ไหมแบบเครื่อง Hybrid อะมันจะนิ่งๆ แบบเงียบๆ นุ่มๆ Camry มันจะนุ่มๆ ใช่ป่ะ แต่ไอตัวเนี้ยมันเหมือนเราขับ บี เอ็ม เครื่องดีเซลอะคือถ้าเกิดท่านที่เคยขับ บี เอ็ม ก็จะรู้ว่าช่วงล่างไม่ได้นุ่มนะ บี เอ็ม มันจะค่อนข้างตึงตังนิดนึงอะก็แบบ อืม แต่เร่งแล้วกดปูดปาร์ตอะเครื่องตามสไตล์เครื่องดีเซลนะครับ กดแล้วปูดปาร์ตเลยรู้สึกว่าเร็ว เข้าโค้งสะใจอะไรเงี้ยนะครับ แต่ส่วนเจ้าอ่า Future Future เนี่ยผมว่ามันเหมือน Mini Cooper อะคือแบบตึงตังเลยอะแข็งเลยแข็งเลยก่อนหน้านี้ขับมินิอยู่แข็งเลยนะครับ แรงไหมแรงแต่แข็งนั่งไม่สบายนะครับ คือผมเป็นคนขับไป happy มาก แต่คนนั่งอาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ไอ้คู่ Future เหมือนมินิไอ้คู่นี้เหมือน บี เอ็ม คือถามว่าจะขับให้มันสบายได้ไหมขับได้สบายๆชิวๆได้ไอ้คู่นี้ก็ชิวได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นคนรักสบายรักความนุ่มเด้งผมก็ยังบอกว่าไป Swift เลยครับ Swift ดีกว่านะครับในเรื่องของความนุ่มเด้งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบความเร็วหรือว่าจะ interval ถ้า interval อ่ะผมให้คู่นี้กิน Swift นะ เพราะว่าในการที่เราจะกระชากความเร็วแบบทันทีทันใดไป pace แบบสี่ต้นสามกลางอะไรเงี้ยไอ้คู่นี้มันจะมีความที่มันจะไม่ต้องรอจังหวะการยุบตัวเหมือน Swift อะคือมันด้วยความแน่นของมันมันจะไปเลยและดอกยางเนี่ยจิกในความเร็วสูงช่วยให้เราแบบ กระชากความเร็วได้ง่ายขึ้นนะครับ ในภาพรวมแล้วมันเป็นรองเท้าที่ผมชอบมากๆเลยอ้อแล้วก็เอาโซที่บอกว่าไอตัวคู่ สองจุดห้า กับ สองจุดศูนย์ มีปัญหาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัว สามจุดศูนย์ ไม่มีปัญหาตัวนี้ละ คือปัญหาถูกกำจัดไป เรียบร้อยด้วยการใส่เอาโซมาจนเต็มขอบในทุกๆด้านไอตัวนี้ที่บอกว่าไม่มีเอาโซเนี่ยคือถ้าเกิดสังเกตดูมันจะยุบนะ ข้อติของคู่นี้คืออะไรคู่นี้ก็คือกลางเท้ามันจะแคบกว่า สามหกหนึ่ง คู่อื่นๆ แต่แคบในที่นี้หมายถึงว่าคล้ายๆเราใส่ Adidas Adios Pro สอง แล้วกันไม่ถึงขนาด Next Percent นะครับ มันจะมีความคอดๆนิดนึงนะครับ คือเจ้า สองจุดศูนย์ ถ้าดูจะเห็นว่าโฟมที่มันรองรับอุ้งเท้าเนี่ยมันเยอะมาก มันมันเต็มเลยนะครับ แต่เจ้า สามจุดศูนย์ เนี่ยมันจะคอดลงไปนิดนึงนะครับ แต่ถามว่าเวลาวิ่งมีผลไหม ถ้าเกิดคนลงส้นมาเนี่ยอาจจะรู้สึกหวงๆนิดนึง แต่อย่างผมลงหน้าเท้ากลางเท้าเงี้ยนะครับ ผมไม่รู้สึกนะ ถึงความหวงเหวงของมัน คู่นี้ก็ยังจัดเป็น Racing Shoe ที่ไว้ใจได้นะครับ คือถ้าระยะไม่เกินฮาล์ฟมาราธอนเนี่ยผมว่าผมแบบจะ happy กับมันมาก เพราะว่าจะฉุดกระชากได้อย่างรวดเร็วทันใจ แต่ถ้าเกิดระยะมาราธอนผมยังเลือก เอ พี บี Swift อยู่เพราะมันมีความนุ่มนวลกว่าสบายกว่านะครับ คู่นี้ เปิดวางจำหน่ายวันแรก ยี่สิบแปด ธันวาคม หรือวันที่ลงคลิปเนี่ยนะครับ สองห้าหกหก เวลา สองทุ่มนะครับ และอย่าลืมนะครับกรอกโค้ดจาก KruKho นะครับ สามหกหนึ่ง ดี หนึ่งสองสองแปดห้า สามหกหนึ่ง ดี หนึ่งสองสองแปดห้า ลดรับส่วนลดทันที หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เหลือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่รวมส่วนลด Shopee ถ้าหาส่วนลด Shopee รู้สึกจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ก็จะได้อยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย แถวๆเนี้ยก็คือ ราคาเท่าๆกับ สองจุดศูนย์ กับ สองจุดห้า เลย และอย่างที่ผมบอกมี สองจุดศูนย์ สองจุดห้า แล้วซื้อ สามจุดศูนย์ ดีไหมซื้อครับ เพราะว่ามันคนละ feel กัน ชัดเจน มี Future แล้วซื้อดีไหม ดี เพราะว่าผมทดสอบมาแล้ววิ่ง pace เท่ากับ Future คู่นี้สบายกว่า <laughs> สบายกว่าเลยวิ่ง pace แบบสี่ปลายห้าต้นเนี่ยแบบสบายสบายนะครับแบบไม่มีความสะเทือนเลย ไม่มีสะเทือนเหมือน Future เลยนะครับ สบายมากคู่นี้นะครับอ่าแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กับเจ้า สามหกหนึ่ง Flame Family นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองจุดศูนย์ สองจุดห้า และ สามจุดศูนย์ นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สรุปรองเท้าปี สองพันยี่สิบสอง ของ KruKho ที่ยังเหลือรอดอยู่ที่ยังไม่ได้ขายนะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดแปด คู่ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง และคู่ไหนผมชอบอะไรกับมันนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ